ต่อไปค่ะ ตอนที่ ห้า นะคะ กับความสุข เรากลับมากับตอนที่ ห้า ใน Happy Recipe นะคะสำหรับสูตรความสุขของเรากันนะ ตอนนี้จะมาคุยกันถึงการสร้างความสุขขึ้นมาใน สี่ มิติเลยนะ ตอนนี้เขามีหนัง ทรี ดี กันนะคะหมิวก็จะให้ โฟร์ ดี เลยในการสร้างความสุขกันขึ้นมานะ คนเราค่ะจะรู้สึกเติมเต็ม มีความสุขสนุกสนาน happy แล้วก็มีพลังชีวิตอย่างล้นเหลือเหลือเฟือได้ทุกๆวันเนี่ย จะทำอย่างนั้นได้ยังไงนะคำตอบค่ะ ถ้าเราสามารถจัดการความสุขทั้งสี่มิตินี้ได้นะคะ ความคำตอบก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราเลยนะ มาดูกันว่าสี่มิตินี้คืออะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ สุขกาย Happy Body ความสุขเนี่ยนะคะจะอยู่ในเลเวลของ Physical ค่ะ ก็คือความสุขในระดับร่างกายของเรานั่นเอง เป็นการใช้ชีวิตค่ะเพื่อให้อยู่รอด ทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเรา ไม่ว่าเราจะอยากกิน อยากจะเดินทาง อยากจะตอบสนองความสะดวกสบาย สามารถตอบสนองตั้งแต่ความต้องการ ขั้นพื้นฐานในชีวิตไปจนถึงการมีชีวิตที่มีคุณภาพนะ การมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ มีสุขภาพจิตที่ดี หน้าที่การงานที่ดี รวมไปถึงการหาความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ คนที่บรรลุความต้องการในมิตินี้นะ จะชอบออกกำลังกาย ตั้งใจทำงาน ขยันขันแข็ง แล้วก็มีความกระตือรือร้นในทุกๆวัน อาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มุ่งมั่นกระตือรือร้นในการทำงานค่ะเขาจะรักษาสมดุลของสองอย่างนี้ได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตการทำงาน หรือบางคนเขาก็จะผสานมันเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมีความสุขทางด้าน physical level หรือว่า happy body นี้นะ ก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะฉะนั้นในมิติแรกค่ะ ถ้าอยากจะมีความสุข มี happy body นะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสามมิติเราก็มาเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปค่ะ ไปดูแลตัวเองกันนะ บ๊ายบาย